สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาแล้วนะคะรายการร้อยหกกูรูทอล์กดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้สุดยอดกูรูทางกฎหมายของเราที่จะมาเปิดมุมมองความคิดนะคะก็คือท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะพี่ณรงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพูดคุยนะคะต้องบอกว่ามารู้เรื่องกฎหมายสำหรับเด็กๆและเยาวชนกันบ้างนะคะเพราะหลังๆนะคะคุณผู้ฟังพี่ณรงค์จะได้ยินข่าวที่เกิดขึ้นกับเด็กๆบ่อยเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถูกลิบมือถือ
ครับ
โอ้ถึงขั้นเดินถือป้าย <laughs> ไล่ผอ.ก็มีนะฮะ
ตัดผม
อ่าตัดผมเป็นต้น
ประจานหน้าโรงเรียน
ลงโทษบางทีอ่ากักบอกว่ากักตัวกักบริเวณให้กลับบ้านอะไรทำนองนี้
ไล่ออกนะครับ ครับครับบริเวณ แยกเรียน
อ่า
แยกเรียนก็ไม่ได้นะครับ แยกเรียนก็ไม่ได้
ใช่แล้วบางทีเขาไม่ตีอ่ะเขาให้อะไรนะสกอตจัมป์สองร้อยครั้งอะไรเงี้ย
ครับ หนอลงโทษนะครับลงโทษ
อ่าลงโทษ ถามเลยตรงนี้เนี่ยมีมีกฎหมายดูแลพวกนี้ไหมคะ
ครับ มีครับ มี มีนะครับ
อ๋อเหรอ
เอาอย่างนี้คุณปุ๊ก
ฮะ
ในเรื่องเด็กเนี่ย มันมีเรารับปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิเด็กมานะครับ
ค่ะ อืม
โอ้ตั้งแต่ปีสองสอง สองกว่านะ สองเจ็ดหรือสามสอง ผมจำไม่ได้นะ แต่เราก็ยังไม่ได้มาภาคยานวัฒน์ยังไม่ได้รับมาเลย เรารับปริญญามาอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นกว่าจะได้กฎหมายคุ้มครองเด็กมาคุณปุ๊ก สองห้าสี่หก
โอ้นานนะ
โอ้ยาวนานเหลือเกินนะครับ จนได้พรบคุ้ม
รอเด็กโต
พรบคุ้มครองเด็ก สองห้าสี่หก มา
<laughs> ค่ะ
ในคุ้มครองเด็กเนี่ยมันมีเรื่องการของการความผิดเกี่ยวกับเด็ก
ค่ะ
ยุยงส่งเสริมเด็ก และมีมาตรการส่งเสริม
ค่ะ
และก็ในความประพฤติของเด็กด้วย และกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายรวมกันเนี่ยเขาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์มหาดไทยศึกษายุติธรรมรักษาการออกกฎกระทรวงหรือระเบียบเกี่ยวกับการจัดการเรื่องเด็กได้
อ๋อ โอ้นี่หลายกระทรวงนะ
โอ้รักษาการอยู่ห้าหกรัฐมนตรีครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในกฎหมายนี้บอกว่านักเรียนและนักศึกษาต้องประพฤติตนตามระเบียบของโรงเรียนที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงเห็นไหมฮะแล้ว
ค่ะ อ่าถ้าอย่างนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายสิเพราะเป็นกฎกระทรวง
และและรัฐมนตรีศึกษาก็ไปออกกฎกระทรวง
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาที่ฝ่าฝืนหกสิบสี่นะครับให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดการนำตัวผู้บริหารโรงเรียนหรือสอบถามหรือให้พ่อแม่ผู้ปกครองว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็กำหนดระเบียบว่าด้วยการฝ่าฝืนไว้ด้วยว่านักเรียนต้องไม่ฝ่าฝืนอะไรบ้าง
อ๋อ
มันจะมีกฎกระทรวงว่าด้วยการประพฤติของเด็กก็คือไม่หนีเรียนไม่ออกนอกสถานศึกษาไม่เล่นการพนันไม่พกพาอาวุธไม่ซื้อจำหน่ายสุราไม่ลักทรัพย์
ไม่ยุ่งกับยาเสพติดในโรงเรียนอืม
ไม่ก่อเหตุวิวาทไม่แสดงชู้สาวไม่ประพฤติการค้าประเวณีออกนอกเวลากลางคืนไปมั่วสุมเนี่ยเขามีกฎกระทรวงอยู่ถ้าเด็กเหล่านี้ทำผิดเนี่ยครับเขาถึงบอกว่าให้เจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กเนี่ยสามารถดำเนินการได้ไปบอกโรงเรียนไปบอกพ่อบอกแม่ได้แต่เมื่อเมื่อบอกแล้วผิดกฎโรงเรียนเขาให้ลงโทษอะไรได้บ้างแต่ก่อนเนี่ยมันเฆี่ยนได้
อ๋อ ฝ่ายปกครองเลยค่ะ
สองห้าหนึ่งห้า สองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสองกฎสมัยนั้นประกาศคณะปฏิวัติให้เฆี่ยนได้ให้ทำทันบนนะครับให้คุมประพฤติอะไรนะให้ให้ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเฆี่ยนไม่เกินหกทีอ่าและเฆี่ยนด้วยไม้เรียวเนี่ย
ใช่
ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
มีกำหนดด้วยครับอยู่ในกฎกระทรวง
โอ้
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เองก็มายกเลิกนะครับมายกเลิกปรับเปลี่ยนห้ามตีแล้วนะครับสองพันห้าร้ร้อยสี่สิบแปด
ห้ามตีเด็ก อืม
ออกมาใหม่อีกนะครับต่อไปมีแค่มาตรฐานมาตรการอยู่สี่มาตรการนะก็คือการภาคทัณฑ์นะครับการว่ากล่าวการอะไรนะทันบนตัดคะแนนแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแค่นี้เองเพราะฉะนั้นที่คุณปุ๊กบอกว่าทำโน่นทำนี่นะครับโรงเรียนออกกฎมาเด็กทำผิดโรงเรียนก็ทำมาตรการได้ไม่เกินสี่มาตรการนี้ นะครับ
อืม
ลิฟต์นู่นลิฟต์นี่ที่คุณบอกอ่ะมันเป็นกฎของโรงเรียนว่าห้ามนำเข้ามาคุณลิฟต์ไว้ได้แต่ต้องคืน
อืม ก็
แต่ที่เป็นปัญหาที่โรงเรียนนะคือเอาไปแล้วไม่คืน
ริบไว้ หนึ่ง อาทิตย์ อะไรงี้ได้ไหมคะสมมุติ
หนึ่งอาทิตย์ไม่ใช่แต่อันนี้เขาแจ้งความถึงเอามาคืน
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเอ้ยคุณเจตนาที่จะยึดเขาไว้หรือไปยักยอกเขาว่าเขาลืมมาที่โรงเรียนเขาหรือไปลักทรัพย์เขาที่เขาชาร์จไว้หรือเปล่า
ถ้าบอกว่าเพื่อให้หลาบจำอะคะ
อ่าหลับจำนี่มาตรการทำผิดนะครับการลงโทษนักเรียนนั้นกระทำไปเพื่อให้เขาได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อือฮึ
นะครับแล้วก็รู้สำนึกในการกระทำ
ค่ะ
ไม่ให้ใช้กระทำลงไปด้วยการกรณีของการอาฆาตมาตร้ายความพยาบาทนะครับแล้วการลงโทษนั้นให้คำนึงถึงอายุและความร้ายแรงแห่งการกระทำเขาด้วย
ยกตัวอย่างได้ไหมอายุและความร้ายแรงของการกระทำ
ยก อ่า
สมมุติมาสาย อา อันนี้ เบสิก
อ่าครับมาสายเด็กเด็กประถมมาสายนะครับคุณจะไปตีเฆี่ยนตีเขาจนเขาให้ตีได้แต่ก่อนนะตีก้นกับตีใต้ใต้ก้นน่ะขาท่อนบนน่ะนะครับกฎหมายห้ามตีคนยังไปตีเขาอีก
พื้นๆเลยมาสาย ค่ะ อันนี้โดนแน่
อันนี้ก็เกินแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตีทำร้ายซ้ำๆเอามือตบตบไหล่ตบตบตบซ้ำๆไอ้อย่างนี้
ยังค่ะ
อารมณ์คำพูดของคุณเนี่ยคุณทำด้วยความโกรธความพยาบาท หรือคุณผูกใจเจ็บน้องคนนี้มาหลายวันแล้วนะครับคุณก็ระบายกับเขาเนี่ยเนี่ยให้คำนึงด้วยว่าจะต้องไม่ใช่เป็นเรื่องของรุนแรงกลั่นแกล้งโกรธพยาบาท
อืม
เห็นไหมครับและคำนึงถึงอายุเขาด้วยบางคนตีซะจนหลังเป็นเหมือนไม้แขวนเสื้อตีจนหลังลายอ่ะเอออย่างเงี้ยอย่างนี้มัน
อ้อ เป็นรอย แต่ปุ๊กเห็น
ครับผม
สมัยปุ๊กเป็นนักเรียนอะค่ะคุณผู้ฟัง พี่ พี่ณรงค์
ครับ
ครูไม่ได้ตีนะ มาสายรู้ไหมครูให้ทำยังไงคะพวกเรา ให้วิ่งรอบสนามฟุตบอล
ครับ
<chuckles> อันนั้นได้ไหมเดี๋ยวนึกก่อน
วิ่งรอบฟุตบอลเดี๋ยวนี้ก็มา
ครูไม่ได้ตี
ก็พอได้ถ้าพฤติการและความร้ายแรงนะครับแต่ว่าต้องมาดูเรื่องการประจานเด็กด้วย
รอบสนามบาส อ๋อ
อ่าเพราะเด็กต้องรับการพัฒนาทางกายจิตสังคม นะครับและก็การอยู่ร่วมกัน
โอ้เห็นกันทั้งโรงเรียน
ครับเห็นทั้งโรงเรียนเลยอย่างนี้เด็กก็เกิดความอับอายแล้วก็เกิดการเขาเรียกว่า
เออ
mindset อ่าอาจจะไม่ดีกับโรงเรียนนี้ไม่ดีกับครู
ให้เก็บขยะ เออ ก็มี มีให้เดินเก็บขยะ
อ่าอันนั้นบริการสังคมก็โอเคนะครับ
ไม่ลงโทษ <laughs> ลงโทษด้วยการเก็บขยะ
<laughs> ก็ถูกฮะก็คือ ก็คือบริการสังคมหมายว่าอ่านี่เป็นการลงโทษที่มันได้ประโยชน์
อ๋อๆ อ๋อ จิตอาสานะอืม
อ่าจิตอาสาอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับนี่มันมีว่าด้วยการลงโทษเด็กนักเรียนหลายนี้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ครูจะใช้อารมณ์นะครับหรือใช้ความรุนแรงกับเด็กโดยที่ไม่ได้คำนึงไม่ได้
ก้อนผม อะไรเงี้ย เพราะว่านักเรียนตัดผมผิดระเบียบ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่?
ครับผมนะครับแล้วก็การทำดังกล่าวนี้ก็อาจจะโดนผู้ปกครองร้องเรียนแล้วครูเองก็จะเกิดความเสียกำลังใจในการทำหน้าที่นะครับอาจจะเป็นไปได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้หลักให้ใช้หลักความเข้าใจหลักการเป็นประนอมยอมความนะครับหลักของการที่เราอยู่ร่วมกันหลักการมีส่วนร่วมอะไรที่มันเข้ามากลางกันได้เรามาคุยซินะครับหรือถ้าเป็นกฎระเบียบของโรงเรียนว่าเขาเนี่ยมีการเป็นดาราเขาเป็นนักร้องนะครับเขาอยากจะไว้ผมยาวเขาขออนุญาตพอจะรุ่มมารวยได้ไหมเมื่อน้องเขามีอาชีพเสริมในการแสดงอยู่ด้วยบางโรงเรียนเขาก็ให้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืค่ะๆ
ทั้งที่โรงเรียนบังคับให้ตัดผมสั้นแต่เมื่อขออนุญาตเป็นรายๆอย่างนี้ครับก็อยู่ด้วยความน่ารักอยู่การประนอมยอมความกัน
อือ
การปรับเปลี่ยนกันโดยคนละครึ่ง
ซึ่ง
ครับผม
ในกรณีนี้นะคะเด็กบางคนเขาเขาเป็นดารานะคะหรือเขามีความสามารถพิเศษเขาต้องออกไปแสดงไปนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นประเด็นว่าเด็กที่ไม่ได้มีโอกาสตรงนั้นก็คิดเห็นว่าเด็กเหล่านั้นอภิสิทธิ์หรือเปล่าอ่าทำไมไม่ถูกลงโทษผมยาวทำไมมีโอกาสออกนอกโรงเรียนในเวลาเรียนล่ะ
ครับ ครับ ครับ
กรณีนี้นี้เป็นประเด็นไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้เป็นประเด็นหรอกครับเพราะว่าน้องก็มีเหตุผลและขออนุญาตและผู้
พ่อแม่รับผิดชอบอืม
และโรงเรียนก็ขออนุญาตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูตรงนี้ด้วยว่ากฎมันมีข้อยกเว้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเขารับการยกเว้นแล้วก็ไม่ใช่ถือเป็นอภิสิทธิ์นะครับเพราะผู้บัญชาหรือว่าผู้ผอโรงเรียนได้พิจารณาแล้วเห็นว่านะครับเหมาะสมคนนี้พอจะดูแลตัวเองได้แล้วก็เป็นอาชีพเป็นรายได้เสริม
อา อืม ช่วยสร้างรายได้ให้พ่อแม่
ผมว่าเป็นเรื่องสร้างชื่อเสียงโรงเรียนซะด้วยซ้ำ
อา
นะครับ
เข้าใจเข้าใจ
ครับผม
นะคราวนี้ในส่วนของสิ่งที่ครูสามารถนะคะปฏิบัติต่อเด็กได้ในโรงเรียนเนี่ยบางคนบอกพี่คะถ้ากรุงเทพอะเข้าใจเพราะว่าเอ่อรู้กฎหมายเยอะอยู่ในแวดวงใกล้นักข่งนักข่าวแต่ต่างจังหวัดอาจารย์พี่ณรงค์ต่างจังหวัดจะทำยังไงโอ๊ย
ครับ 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 จะ
นักข่าวก็ไม่รู้จักอืม
ครับคือจะอ้างว่าคุณครูเนี่ยเขาทราบอยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นกฎหมายเฉพาะของเขา
ครูเขารู้ทุกคนไหมคะ
รู้ทุกคนครับเขาต้องรู้ว่าเขาทำอะไรได้ไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ที่ทำไปส่วนมากเนี่ยคือโมโหและอารมณ์
อ๋อ อืม
เขาถึงออกกฎระเบียบมาว่าอย่าทำลงโทษด้วยอารมณ์รุนแรงอาฆาตพยาบาท และการลงโทษแต่ละอย่างแต่เช่นให้คำนึงถึงอายุของเด็กและคำนึงถึงความร้ายแรงแห่งการกระทำ
อืม ปุ๊กเคยเห็นประเภทนี้ค่ะพี่ณรงค์ครูครูสอนพละจะมีสายนกหวีด
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
บางทีเอาสายนกหวีดมาตีเด็กพี่ณรงค์เห็นไหมไม่ใช่ไม้นะแต่เอาสายเชือกนกหวีดไหนแบมือมาสิฟึบอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับอ่าก็เนี่ยก็ไปสู่การทำร้ายอีกแล้ว
อันนี้ก็ผิดใช่ไหม
ใช่ไหมครับชิมผิดที่ครับข้อห้ามนะครับ
ไม่ใช่ไม้เรียวนี่
เขาให้ตักเตือนนะครับตัดคะแนนนะครับคุมปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับเขาไม่ให้ทำร้ายพอทำร้ายเสร็จครูพ่อแม่ไปแจ้งความครูก็ไปเข้าทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่เป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่กายและจิตใจเอามนุษย์หวีดมาตีเปี้ยก็เป็นสีแดง
อ๋อ อืม
พอถึงบ้านแม่ก็ถามว่าเป็นอะไรก็เป็นทำร้ายสามเก้าหนึ่ง
ค่ะ อ๋อเหรอ
อ่าไปตบหน้าเขาเลือดออกจมูกแตกอ่ะปากแตกปากแดงเจอกลับบ้านก็เป็นความผิดทำร้ายสองเก้าห้า มีโทษอีกสองปีอีกเห็นไหม
โอ้โหเอาอย่างนี้ไม่ทำร้ายไม่มีการเจ็บเลย
นะครับ ครับ
นะคะแต่ครูว่าแรง
ครับ
อย่างเธอเนี่ย คงหาความเจริญไม่ได้ละ เออเอาดีไม่ได้หรอกครูบอกได้เลยทำนองนี้แล้วก็พูดซะหน้าห้อง
<laughs> ครับ ครับก็เป็นครับ
นั่งอยู่ในห้องก็แบบได้ยินกันทั้งหมดเลย
ครับก็คงเป็นโทษขั้นต่ำที่สุดคือการว่ากล่าวตักเตือน
ว่ากล่าวตักเตือนครูหรือลูกศิษย์
เออหมายครูว่ากล่าวตักเตือนเด็กนะครับเป็นการว่ากล่าวตักเตือนแต่ว่าการพูดถ้อยคำของคุณครูนะครับก็ต้องไปดูว่าเป็นคำที่มันเกินไปหรือเปล่า
แต่อันนี้มันทำให้เจ็บใจไหม
นะครับกรณีดังกล่าวนั้นถ้าไปไปด่าเด็กต่อหน้าการว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยมันมีเกณฑ์ด้วยนะครับว่าการว่ากล่าวตักเตือนนั้นควรแยกไปว่ากล่าวตักเตือน
ให้ด้วยเมตตาใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องครับว่ากล่าวตักเตือนเพื่ออะไรครับเพื่อให้เด็กนั้นได้รู้นะครับว่าเป็นกรณีของการที่ไม่สมควรและควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเจตนาให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะ
อืม
เขาเขียนหลายขั้นตอนเลยครับการตัดคะแนนการทำทันบนก็เหมือนกัน
อ๋อ งั้นต้องดูว่าครูพูดอย่างงี้เนี่ย
นะครับ
จะทำให้หนูปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหม ถ้าเกิดสมมุติครูเขาบอก
ใช่
พูด พูดเพื่อให้เด็กเกิดแรงผลักดันว่าจะเอาดีให้ได้
<laughs>
จะพลิกชีวิต จะทำให้ครูเห็นว่าคนอย่างหนูนี่แหละ จะ
ครับ
success จะสำเร็จ
มันมีวิธีหลายทางที่จะพูดเออคำคอรัสหรือว่าคำกล้าที่จะพูดเนี่ยมันมีหลายแบบที่ให้เขาได้ต่อสู้นะครับเอาแรงบันดาลใจหรือไอ้แบบเนี้ยบางทีมันก็เด็กมันอาจจะไม่ปัญญาไม่เหมือนกับผู้ใหญ่บางคน
<laughs> อ๋อ อ๋อ เออ เด็กอาจจะประชดเลยนะเออ
อ่าใช่ไหมครับหรือบางทีก็บอกคุณอยู่แค่นี้คุณไม่ได้เจริญหรอกอยู่อย่างเงี้ยผมว่าไปเกิดใหม่ดีกว่าเด็กอาจจะกระโดดหน้าต่างก็ได้เพราะเด็กเขาคิดไม่ได้ในขณะนั้นเขาไม่มี
ใช่
อี คิว นะครับ E E emotion เนี่ย intuition เนี่ยอ่านะครับ
เออๆ อารมณ์ Quotient อืม
อาจจะไปโดดหน้าต่างจริงก็ได้เพราะฉะนั้นวิธีการพูดของคุณครูเนี่ยมีวิธีอื่นหลายวิธีที่จะให้เด็กเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
บางทีอืม แล้วเป็นพลังมากขึ้นด้วย
ใช่ครับบอกความถูกบอกความต้องเพราะครูเนี่ยคือผู้ที่แนะนำแนะก็คือบอกว่าอย่างเนี้ยมันไม่ถูกนำก็คือทำให้ดู
อืม อ๋อ
นะครับ demonstrate นะที่เขาบอกว่าคุณพ่อต้องเป็นแบบอย่างต้องแนะนำลูกแนะก็คืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะลูกต้องทำอย่างนั้นคุณครูก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองนะครับแต่ก่อนเราฝากไว้กับคุณครูเลยแต่ตอนหลังเมื่ออาจารย์
ค่ะ คุณครูบอกอย่าฝากกับผมเลย
<laughs> จริยธรรมมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปหรือสภาพวัตถุความเป็นวัตถุนิยมหรือความเป็นสังคมเมืองมันเกิดขึ้น
<chuckles> อ้อ ตอนนี้เขาก็เลยไปฝากกับ iPad กับมือถือ
ครู ครูก็เลยเปลี่ยนไปหลังๆนะครับแล้วก็เกิดการแข่งขันในโรงเรียนขึ้นมาอีกก็กลายเป็นปัจจัยหลายอย่างที่จะมาลงกับเด็กเอาได้นะครับ
<chuckles> อ๋อ ซึ่งตรงนี้อะนะคะ จำเป็นไหมว่าที่โรงเรียนจะต้องมีการประกาศตัวบทลงโทษ หรือ อ่า ระเบียบความผิดต่าง ๆ ให้เด็กรู้โดยทั่วกันเนี่ยจำเป็นไหมคะ?
ถูกต้องครับเด็กต้องโรงเรียนต้องออกกฎครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ
อา
กฎกระทรวงต่างๆเนี่ยเป็นมาตรฐานอยู่แล้วห้ามหนีโรงเรียนห้ามพกพาเนี่ยเป็นมาตรฐานหลักส่วนที่เหลือโรงเรียนจะห้ามอะไรโรงเรียนนั้นห้ามนุ่งกระโปรงเลยเข่ามาเท่าไหร่นะเป็นระเบียบอยู่แล้วพวกนี้
อา ห้ามทำสีผม
ใช่ครับนะครับ
นั่นหมายความว่าทุกโรงเรียนเนี่ยเวลาเด็กเข้ามาเรียน หรือเวลาเปิดเทอมปฐมนิเทศอะ ถ้าจะเอาให้ชัดเจน คุณต้องบอกพ่อแม่คุณต้องบอกนักเรียนเลยว่าที่นี่ทำอะไรได้
ถูกต้องครับ ก็ผมเห็นอยู่นะผมเห็นอยู่นะผมก็ไปประชุมกับลูกอยู่
ไม่ได้ เนาะ แล้วต้องบอกถึงบทลงโทษของโรงเรียนไหมคะ?
บทลงโทษมันมีอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วต้องบอกให้รู้ด้วยไหม?
ใช่ครับมันต้องบอกตัดคะแนนกี่แต้มตัดจนหมดร้อยนะไม่ต้องเชิญแม่มานะอะไรเงี้ยมาทำทันบนด้วยนะพ่อแม่ก็มีสิทธิ์ถูกทำทันบนนะ
นะอันนี้สำคัญนะ เออ พ่อแม่เหรอคะ
ถูกต้องครับมารับทราบข้อกล่าวหาและมาทำทันบนได้ด้วยนะครับ
ทำไมอะคะ? ตี๋ แม่ไม่ได้ไปเรียนด้วยนี่คะ
ไม่เป็นไรครับ
<chuckles> ทำทัณฑ์บนถึงแม่เลยเหรอคะ?
ท่านทำทันบนนั้นให้ทำเป็นหนังสือและเชิญบิดามารดาผู้ปกครองมาบันทึกรับทราบความผิดรับรองการทำทันบนไว้ด้วยอย่าโยนให้ครอบครูอย่างเดียวนะเราก็มีหน้าที่นะอบรมสั่งสอนลูกแล้วก็
โอ้ อีกแล้ว <chuckles> อา
เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลเนี่ยเราก็ต้องคุยกับลูกซะก่อนนะครับผมยาวแล้วนะลูกไปตัดเพราะบางคนเลยครับปล่อยให้ครูตัดเนี่ยตัวเองคุยกับลูกไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม อา
พอครูตัดลูกโกรธมาก็ไปโกรธครูอีกถามว่าตัวเองใช้ลูกตัดบางคนไปนั่งผมไปตัดร้านตัดผมนะตัดทรงนักเรียนอะไรแม่ไม่ต้องยุ่ง
เป็นเรื่อง
อย่างนี้เลยครับเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ ตัด
นี่มันดูไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ใครเป็นลูก
อ่า ใช่แล้วบอกตัดทรงรอดอเลยก็บอกตัดสั้นลงอีกช่างสั้นลงอีกเดี๋ยวไปก็โดนตัดอีกให้มันโดนตัดมาก่อนเถอะช่างก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรตัดก็ตามเข้าไปเดี๋ยวอีกสักวันพุธมันก็คงมาตัดใหม่เพราะโดนรอดอก็จัดการ
ไม่ช่างว่าไงดีแล้วช่วงนี้รายได้ผมก็ค่อนข้างน้อยให้มันตัดแบบโอ้ยช่างเขาไม่มีปัญหานะยิ่งตัดน้อยเขายิ่งชอบเพราะว่าอะไรรู้เปล่า
<laughs> ครับ มาอีก
<laughs> เดี๋ยวก็ได้มาตัดอีกใช่ไหมพี่ณรงค์ตัดผมอาทิตย์ละกี่ครั้งเนี่ยเอ้ยเดือนละกี่ครั้ง
ใช่เขาพูดอย่างนั้นจริง ผมสองเดือนละสองครั้ง
เหรอ
สองสัปดาห์หนึ่งครั้ง
นี่ช่างทำผมผู้ชายรายได้มันดีกว่าช่างทำผมผู้หญิงอย่างเงี้ย
<laughs>
ผู้หญิงนะบางทีครึ่งปียังไม่ยอมตัดเลยแค่เล็มๆนิดๆหน่อยๆ
ครับ แต่เพื่อนผมนี่สระผมวันละสามครั้ง เพื่อนผมจริงๆไม่ไม่เขาเป็นช่างเขาเปิดร้านเสริมสวยเขาก็สระผมวันหนึ่งสองสามครั้งอ่ะ
เขาอาบน้ำวันละสองครั้งแล้วทำไมคนที่สระสามครั้ง
ถ้าอยู่วันเดียวก็เปิดสระผมไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ต้องหลายหัวแหละครับ
สามครั้งไม่ได้สระหัวตัวเองคุณผู้ฟังคะ
ผมก็ไม่ได้บอกสระผมตัวเองนะครับ
นี่แหละนะนักกฎหมายเขาถึงว่านะมันพลิ้วแบบมันมัน
นะฮะ นะ
อย่านะกฎหมายนี่คุณต้องใช้ให้เป็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งสระผมสามครั้งนี่ฉันยังสงสัยใครจะมานั่งสระผมสามอ๋อเป็นช่างตัดผมเพราะว่าวันหนึ่งเขาสระทั้งห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครั้งก็ได้นะคะเนี่ย
ครับ อ่าครับ <laughs> ก็แล้วแต่ คนเราพอเห็นแวบแรกก็คิดว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ได้คิดว่ามันคืออะไร
อืม เขาคิดเราคิดพื้นฐานไงคนทั่วไป
เออ ใช่ถ้าแวบแวบแรกของคนเรานะครับอย่างเหมือนกัน
เออเราไม่ได้คิดว่าคนคนนั้นคือทำอาชีพอะไรนะฮะเอา
ใช่ครับใช่ครับเออ
นี่ถ้าบอกว่านี่คุณอนุมาวันหนึ่งเขาพูดประมาณแปดชั่วโมงอะพูดไม่หยุดเลยพี่ณรงค์ว่าไง
เออ เออแปลกที่ผิดแปลกผิดปกติอ่ะ
ใครที่ไหนใช่ไหม
เออพูดได้แปดชั่วโมงหารู้ไหมอาชีพก็คือนักพูด <laughs> แล้วก็จัดรายการนะครับ
แปดชั่วโมงนี้ขั้นต่ำนะครับบางวันสิบสอง
เออ
<laughs> คือกลับไปพูดกับลูกที่บ้านอีกสี่
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เขาเข้าเข้าขั้นเทพนะเขาอยู่คนเดียวพูดคนเดียวได้แล้วนะครับ
ไม่ไม่ขั้นเทพนอนยังพูดได้ <laughs> ละเมอเอาละวันนี้นะฮะเราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของในรอบรั้วโรงเรียนนะฮะถ้าหากว่าคุณครูจะทำยังไงถึงจะถูกต้องตามกฎหมายพ่อแม่ก็จะได้รู้ตัวเด็กเองก็จะได้รู้ด้วยนะฮะปฏิเสธไม่ได้นะพี่ณรงค์เนาะ
<laughs> โอเคครับ ครับ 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 หลักการมีส่วนร่วมสำคัญที่ผมพูดเมื่อกี้ครับคือต้องแจ้งผู้ปกครองเด็กนักเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
ให้มารู้ด้วยกันนะครับแล้วเราจะได้ช่วยกันประคับประคองเด็กไปด้วยกันครับผม
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ